หาเลาะเบิ่งเห็ดครับพี่น้อง อู้อะไรนั่นสองดอกสามดอก เฮ้ยเห็ดปวกไงเลยวะพี่น้อง เห็ดโคนใหญ่ โอ้โห มันเป็นแต่ว่าย่ามไหนล่ะครับ หนึ่ง หนึ่งสอง พี่น้องเห็นปะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหาไล่ก่อนนะพี่น้องหาไล่ก่อน บ้า โอ้ ยังเลาะเบิ่ง บ่คิด เลยว่าจะมีแบบนี้ มันอุดมสมบูรณ์ครับมันเลยมีพี่น้อง อือหือ จอมปลวก สามดอกแล้วนี่ นี่ครับ เสร็จบ่าวน้อง ยางมันอ้อมซาได้ครับ เห็ดโคนใหญ่ ครับ ในรอบปีครับ นี่ ตำปนตำปน อุ้ยเปื่อยแล้ว เออเดี๋ยวรอหาอีกครับผมส่องหาก่อนครับ ผัวเป่าเลยที่ฉี่บอกครับพี่น้อง ครับผมพี่น้อง เมื่อธรรมชาติถือถือทำลายนะครับเนาะความอุดมสมบูรณ์ ก็บ่เกิด เห็ดก็บ่ออกครับผม ถ้าธรรมชาติสมบูรณ์ บ่จำเป็นต้อง ต้องเพิ่นจูดไฟไหม้ครับเห็ดปวกบ่ออกเลยครับ คันธรรมชาติสมบูรณ์ไฟบ่ไหม้นะโอ้ยออกแล้วหม้องนี้ เห็นบ่คือหม้องที่ผมเก็บมาได้สามดอกเมื่อกี้ครับผม บางทีก็เริ่มออกแล้วครับ เริ่มออกหลายแล้ว เบิ่งรอยจูดไฟ จอมปลวก โอ้มีจอมปลวกเตรียมพร้อมแบบเอ่อ เห็ดสิออกครับผมแต่ว่า ปลวกนี่ถูกไฟไหม้ตายไปแน่แล้วนี่ผมว่า อืม หาหาอยู่หากินกับบ่าวน้องเนาะครับเนาะเราก็มีมื้อได้บ่ได้ครับผมแต่รอเบิ่งเห็ด เพื่อฟุกพ้อแบบเป็นแผงหน้าครับผม ถ้าเทื่อ คือคนหาหาเห็ดเนาะพี่น้องเนาะหาจนว่าเมื่อยหาหมดมื้อหมดวันก็บ่พ้อพอดอกนะครับผม แต่บัดคนไอ้บ่ได้หาบัดคาดสิไปนั่งขี้ซื่อๆก็พ้อเห็ดแบบ ขึ้นเป็นแผงครับผม เห็ดปวกอะ หาเลาะแถวคูห้วยไปครับ อืมก็ตามมีปูมีปลาเนาะ ยอดจริงๆเลย อิหยังแวบๆพี่น้อง ตรงคือขาวๆอะ เนี่ยล่ะมันตาลายครับพี่น้อง แนมอิหยังก็ ทรงคือเห็ดหมดเดะ คันว่าเพิ่นสิมาหาเห็ดแล้ว ฟังทางพี่ก็ตามีเห็ด ทรงคือฝนสิตกแล้วเนาะพี่น้อง จอมปลวกไม่ถูกไฟไหม้หมดครับผม เสียวหม้องใดมันมีเห็ดปวกให้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ป่ายูคาก็ ขึ้นหลายเห็ดปวกมันก็บ่ค่อยอยากออกนะครับผมบางเทื่อ ทรงคือ โอ้ นี่จอมปลวกกันนี่ทรงคือครับ ลกแท้ๆเนาะ เฮ้อ หาเป้าหมายกันครับ ย่างมาไกลแล้วพี่น้องย่างมาจากพุ่นทะลุพี่ พี่ มาพี่ โอ้วันนี้ก็สมบูรณ์แห่งโพดโพดโพพอดอกพี่น้องบ่มีคนย่างบ่หน่อย โอ้ กอไผ่ยังหกหก โอ้ เป็นตาย้านแท้ ไป หวาดเสียว อู้ฟ้าฮ้องมาแล้วครับผม อือหือ ฟ้าร้องมาแล้ว น้ำเริ่มไหลลงแล้ว รอ ไปหากินข้าวกินน้ำครับ ขุดเบ็ด มาใส่เหยื่อโอ้ยขุดเหยื่อมาใส่เบ็ดครับผม เบิ่งว่า คือเลยคือเลยทำเลนี่ มาแล้วโอ้ ไปก่อนนะพี่น้องครับพบกันคลิปต่อไปครับพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นแรงกำลังใจนะครับพี่น้องเอ้ยอยู่ดีไม่แห้งกันทุกทุกผู้ท่าน รักษาตัวยอด โอ้ยตัวรอดเป็นยอดดีนะครับเด้อ ขันพ่อก็สิได้เห็น เห็ด อีกอยู่ดอกพี่น้อง